อ๋อนี่ไงด้านข้างมีรถพี่แกจอดอยู่มั้งเนี่ยอ่ะขับเลี้ยวเข้าไปเลยจอดมันเอาไว้อะไรวะอยู่ดีๆก็ได้งานทำเฉยเว้ยอ่ะลงรถถอดกุญแจล็อกรถเอาไว้พี่ครับแล้วผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกแค่เฝ้าและตรวจตาบริเวณแถวๆนี้ก็พอนะ เขาไปอ่านใบการทำงานแล้วก็ตู้เสื้อผ้าไปเปลี่ยนชุดก่อนทำงานด้วยนะพี่ก็จะไปละมีธุระในช่วงตอนเย็น
อ๋ออ๋อครับผมอ๋อรถพี่คันนี้นี่เองโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปอ่านใบการทำงานแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเข้าไปดูซิในบ้านรถป้อมยามมีที่นอนอยู่2อันแล้วก็ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแหละแล้วก็บริเวณตรงโต๊ะพี่แกบอกว่ามีใบการทำงานนี่ไงวางไว้1ใบโอเคเลยงั้นอันดับแรกก็ทำการเปลี่ยนชุดก่อนเลยละกันอ่ะมีอยู่2ตัวโอเคเปลี่ยนเรียบร้อยโอ้โหพนักงานหรือยามคนเฝ้าสุสานเขาใส่ชุดสีขาวแบบนี้กันเหรอวะเป็นขาวดำตัดกันอย่างเงี้ยพี่ครับเอาพี่แกไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อนั่นไงเจอละพี่ครับผมแต่งตัวแต่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค เอ็งใส่ชุดนี้คือเท่เลยว่ะแล้วไปอ่านใบการทำงานหรือยังมาอ่านให้เข้าใจนะ
อ๋ออ๋อผมยังไม่ได้อ่านครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดู
โอเคโอเค